สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันราคาเบาๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะ จะเปิดอยู่ที่ สามร้อย ทุกองค์ทุกรายการนะ พี่ๆคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะคะ น้องจะส่งให้ฟรีทุกองค์ทุกรายการกันเลยนะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะ เบอร์โทรเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ หรือพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะ ไอ ดี ไลน์นะคะ เป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของน้องนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พี่ๆค่ะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญเม็ดแตงของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ จะเป็นเหรียญเปียกทองนะพี่ๆค่ะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองลงยาสวยๆแบบนี้ไปให้พี่ๆลองรับชมกันดูนะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สองนะคะ จะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆค่ะ เป็นคุกลักถักเชือกนะ เลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะ รายการนี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามจะเป็นพระกิ่งนะพี่ๆขาเป็นพศสองห้าห้าเจ็ดนะ มาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้นะ ด้านในก็จะมีสององค์นะพี่ๆขาจะเป็นพระกิ่งแล้วก็ พระชัยนะพี่ๆขา นี่นะคะพี่ๆก็จะมาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้นะ น้องขออนุญาตให้รับชมแบบนี้นะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่สามนะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะ จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ เป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองฝังเพชรแบบนี้ไปให้นะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ สนใจถูกใจกันยังไงก็สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่ห้านะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ จะเป็นเหรียญเปียกทองพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่ๆขามาพร้อมกล่องพร้อมตลับให้อีกเช่นเคยนะ ลองรับชมกันดูนะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะ ตรงปกทุกองค์ทุกรายการน้องเปิดอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกจะเป็น พระปิดตา เป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาพุทธทาคมเขาอ้อนะพี่ๆขาจะเป็นเนื้อเปียกทองเนาะ มาพร้อมกล่องพร้อมตลับให้อีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นพศสองห้าสี่ห้านะพี่ๆขา ถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ หกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆขาจะเป็น พระกิ่งของหลวงปู่แสนนะพี่ๆเลี่ยมกรอบทองฝังเพชรไปให้อย่างสวยงามนะได้ไปก็คือพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะพี่ๆลองรับชมกันดูเนาะรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่แปดนะคะจะเป็นพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเนาะเป็นพระเนื้อผงสวยงามนะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะรายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะจะเป็นเหรียญเสมาพุทธซ้อนของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่ๆเป็นเหรียญเปียกทองนะคะรายการนี้เป็นรายการที่เก้านะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ๆสนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะรายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะน้องขออนุญาตไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆคะจะเป็น เป็นนกสาลิกาคู่นะพี่ๆคะด้านในก็น่าจะเป็นน้ำมันพายนะพี่ๆคะเป็นจี้เนาะจะมาพร้อมสร้อยแบบนี้นะพี่ๆคะขนาดก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่เซนนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะน้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของน้องกันนะคะรายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆรายการที่สิบสองจะเป็นพระมเหสวนนะพี่ๆค่ะเป็นพิมพ์สองหน้านะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกหนาๆสวยๆแบบนี้ไปให้กันเลยนะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่สิบสองนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเนื้อว่านนะพี่ๆค่ะน้องเปิดอยู่ที่สามร้อยทุกองค์ทุกรายการนะมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามนะรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะรายการที่สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะเป็นเหรียญเปียกทองลงยานะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะสนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะรายการต่อไปนะจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะจะเป็นเหรียญพญาครุฑนะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญเปียกทองลงยาอีกเช่นเคยนะนี่ด้านหลังก็จะเป็นราหูนะพี่ๆค่ะเป็นรุ่นรวยทันใจเนาะนี่รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะจะเป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่ๆค่ะเป็นพศสองห้าสามเจ็ดนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะได้ไปก็คือพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานเนาะรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญเปียกทองลงยาเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะพี่พี่ขาเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะจะเป็นรุ่นร้อยปีนะคะ เป็นพศสองห้าหกศูนย์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดเนาะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะ เป็นพศสองห้าศูนย์สามนะคะพี่พี่ขาตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะน้องรับประกันได้นะพี่พี่ขารายการนี้จะเป็นรายการที่สิบแปด รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ จะเป็นพระกิ่งของหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะ เป็นเนื้อเปียกทองนะพี่พี่ขาใต้ฐานก็จะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะพี่พี่ลองรับชมกันดูเนาะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่ๆขาอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะพี่ๆลองรับชมกันดูนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะน้องขออนุญาตไปรายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างของพระอาจารย์คูณปริสุทธโธนะพี่ๆขามาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้ไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะเป็นพศสองห้าสามหกนะคะจะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยาสีแดงนะพี่ๆขาน้องขออนุญาตแกะให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะนี่นะจะเป็นเหรียญเจริญพรแบบนี้นะพี่ๆขาสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะรายการนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเนาะขออนุญาตไปรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็น อ่าเหรียญ ลงยาเปียกทองของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะพี่พี่ขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบทองลงยาฝังเพชรไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะพี่พี่ลองรับชมกันดูนะคะสนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะหรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาได้นะสนใจกันยังไงติดต่อเข้ามาก็ช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องนิดนึงนะน้องจะได้หาพระให้ถูกรายการนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เป็นพระเนื้อผงนะพี่ๆเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะนี่นะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่จะเป็น เหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการเนาะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะจะเป็นเลสข้อมือของหลวงพ่อรวยนะพี่พี่ขา ผู้หญิงก็สามารถสวมใส่ได้นะผู้ชายก็สามารถสวมใส่ได้นะพี่พี่ขาลองรับชมกันดูเนาะถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมไม่ชัดเจนก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะจะเป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะพี่พี่ขา รายการนี้จะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์หลังเตารีดนะพี่ๆค่ะ เป็นรุ่นกรรมการเนาะ นี่รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่ๆค่ะ เป็นพศสองห้าหนึ่งสองนะ เลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างหนายังสวยกันเลย รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จะเป็น พระสมเด็จหินหยกของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะพี่ๆขา นี่นะคะ เป็นพศสองสี่หนึ่งหนึ่งนะพี่ๆคะถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบ นะพี่ๆคะจะเป็น พระสังฆจายนะพี่ๆคะจะเป็นเนื้อเปียกทองเนาะอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ จะเป็น เหรียญเปียกทองลงยาพระพิฆเนศนะพี่ๆขานี่สวยนะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบสอง จะเป็น เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะพี่ๆขาเป็นพศสองห้าสามสองนะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบสาม จะเป็นเหรียญเปียกทอง พระ อ่าน่าจะเป็นพระพรหมนะพี่ๆขาเท้ามหาพรหมนะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ สามสิบสี่ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่ๆค่ะเป็นพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะ เป็นเหรียญลงยาสีน้ำเงินแบบนี้นะพี่ๆค่ะน้องขออนุญาตแกะให้รับชมกันนะ น้องเปิดอยู่ที่ สามร้อย ทุกองค์ทุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทั่วไทยนะ เก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ นะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีทั่วไทยนะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ พี่ๆค่ะจะเป็น แหวนหัวเพชรนะ ผู้หญิงก็สามารถสวมใส่ได้นะพี่ๆค่ะผู้ชายก็สามารถสวมใส่ได้แบบสวยงามกันเลยเนาะเป็นแหวนหัวเพชรแหวน สิบแปด เค นะคะ ขนาดน้องไม่ทราบนะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบห้า เนาะรายการต่อไปเป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะ จะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อเกษมเขมโกเนาะเป็น รุ่นบารมี แปดหนึ่ง นะพี่ๆค่ะ ถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะพี่ๆค่ะถ้าสนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะจะเป็น พระขุนแผนพายกุมารนะพี่ๆค่ะเป็นพระเนื้อดินเนาะเลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามนะพี่ๆค่ะรายการนี้จะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดเนาะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่ๆค่ะเป็นพศสองห้าหนึ่งแปดนะเป็นเหรียญทองแดงนะพี่ๆค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้อย่างหนาๆแบบนี้นะพี่ๆรายการนี้จะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกเนาะเป็นเหรียญอัปปาก้าพิมพ์หน้ากากทองนะพี่ๆขามาพร้อมกล่องพร้อมตลับไปให้แบบนี้นะเป็นพศสองห้าหนึ่งหกนะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ตรงปกทุกองค์ทุกรายการได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะพี่ๆขาลองรับชมกันดูเนาะรายการนี้จะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะพี่พี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะจะมาพร้อมตะกรุดแบบนี้ไปให้นะพี่พี่ลองรับชมกันดูนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบนะน้องอาจจะไปไวนิดนึงนะพี่พี่ขาเพราะว่ามีอีกหลายรายการมากมายเลยนะที่ต้อง present กันเนาะรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะพี่พี่ขาจะเป็นหินหยกของสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นพระแม่กวนอิมนะพี่พี่ขาจะมาพร้อมสร้อยนะขนาดความยาวของสร้อยนะพี่พี่ขาสามารถสวมหัวได้เลยนะก็ ลองรับชมกันดูนะพี่พี่ขารายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดเนาะรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบสอง รายการที่สี่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะจะมาพร้อมตะกรุดให้อีกเหมือนเดิมนะพี่พี่ขา รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะจะเป็นเหรียญพระพรหมของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะพี่ๆเป็นปีสองห้าสองเก้านะพี่ๆมาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้ไปให้นะน้องเปิดอยู่ที่สามร้อยทุกองค์ทุกรายการนะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทั่วไทยนะพี่ๆลองรับชมกันดูเนาะ รายการนี้จะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะรายการถัดไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่จะเป็นเหรียญเปียกทองของ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะจะเป็นเหรียญเจริญพรนะพี่พี่ขาเป็นพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่พี่ มาพร้อมกล่องพร้อมตลับแบบนี้ไปให้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะพี่ๆขารายการนี้จะเป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระผงของขวัญนะของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะน้องขออนุญาตให้รับชมแบบนี้นะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะรายการต่อไปเป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นเหรียญเจริญพรบนของพระอาจารย์คูณปริสุทธโธเนาะเป็นเหรียญอาปากานะเป็นพศสองห้าสามหกนะพี่ๆขา นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะพี่ๆลองรับชมกันดูเนาะรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ รายการต่อไปเนาะเป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะพี่ๆค่ะจะเป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนาะจะเป็นพระเนื้อผงของวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆขามาพร้อมบัตรประกาศเกียรตินิยมพระแท้นะพี่ๆ น้องขออนุญาตให้รับชมนะพี่ๆขาขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงซีลนะให้รับชมกันแบบนี้นะพี่ๆลองรับชมกันดูเนาะสนใจถูกใจกันยังไงก็สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้เลยนะหรือพี่ๆท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกแอดไลน์เนาะก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามาติดต่อน้องได้นะคะสนใจถูกใจกันยังไงติดต่อเข้ามาก็ช่วยแจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องนิดนึงนะน้องจะได้หาผาให้ถูกรายการนะพี่ๆค่ะรายการต่อไปเนาะจะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ จะเป็นหินหยกของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะด้านนี้ก็น่าจะเป็นพระสังฆจายนะพี่ๆขาเป็นหินหยกเนาะนี่รายการนี้จะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะพี่ๆขาจะเป็น พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะแล้วก็จะเป็นสร้อยประคำนะพี่ๆขาความยาวก็ขนาดความยาวเนาะก็สามารถสวมหัวได้เลยนะพี่ๆลองรับชมกันดูเนาะ นี่นะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะพี่ๆขาจะเป็นปี่เซียะนะพี่ๆนี่นะคะสวยงามกันเลยทีเดียวพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะสนใจถูกใจกันยังไงก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะอ่ะน้องขออนุญาตปิดรายการที่ ห้าสิบ เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะพี่ๆขา น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะช่องทางการติดต่อนะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมเลยนะเบอร์โทรนะเป็น ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สอง ไอ ดี ไลน์เป็น ศูนย์ เก้า สาม สองเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าแปดสอง นะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้าน ราคาแบ่งปันราคาเบาๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะ เปิดอยู่ที่ สามร้อย ทุกองค์ทุกรายการเลย มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทย เก็บเงินปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ นะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะคะ น้องจะส่งให้ฟรีกันไปเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆขาน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ